ลำดับที่9ผู้สมควรเป็นอริยะ พระพุทธภาษิต นะเตนะอริโยโหติเยนะปานานิ หิงสติ อหิงสาสัพพะปานานัง อริโยติปวุจจติ แปลความว่า บุคคลผู้ยังเบียดเบียนสัตว์อยู่จะชื่อว่าเป็นอริยะหาได้ไม่ แต่เพราะไม่เบียดเบียนสัตว์จึงสมควรได้นามว่าอริยะ อธิบายความ อริยะแปลว่าประเสริฐสูงส่งห่างไกลจากข้าศึกคือกิเลส แต่คนจะประเสริฐสูงส่งเพียงเพราะชื่ออริยะก็หาไม่ได้ แต่จะประเสริฐสมชื่อก็ต่อเมื่อได้เว้นแล้วจากการเบียดเบียนสัตว์ ในอินเดียเท่าที่ข้าพเจ้าได้เห็นมาพวกคนอินเดียใช้แรงสัตว์อย่างทารุณเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นม้าวัวควายหรือลา เลี้ยงอย่างเลวแต่ใช้งานหนักอย่างที่เราไม่เคยได้พบเห็นในเมืองไทย เคยเห็นควายลากเกวียนบรรทุกของหนักจนล้มลงตาย วัวก็เคยเห็น และจะหาวัวควายที่มองดูสุขภาพดีนั้นยาก ส่วนมากผอมเห็นโครงกระดูกได้ชัด คอที่ลากเกวียนนั้นถลอกแล้วถลอกอีกจนกลายเป็นแผล ถึงกระนั้นก็ยังต้องลากเกวียนขนาดเท่ารถบรรทุกขนาดใหญ่ เทียม2ตัวบ้างตัวเดียวบ้าง รถม้าที่ลากคน ม้าตัวเดียวสารถีบรรทุกคนเสียถึง9 ถึง 10 คน วงเล็บเปิดคนยิ่งมากเจ้าของก็ได้เงินมากเพราะคิดเป็นรายคนวงเล็บปิด มันเหนื่อยและหนักอย่างยิ่งแต่มันทนอำนาจแส้ไม่ไหวก็ต้องวิ่งไป วิ่งไม่ไหวล้มลงตายก็เคยมีเคยเห็น การใช้ลาก็เหลือแรงเหมือนกัน เมื่อใช้ขนของแล้วยังมัดขาไว้เสียอีกไม่ให้มันหนี อย่าว่าแต่สัตว์เลยการใช้แรงคนก็ทารุณหนักหน่วงอย่างไม่น่าจะมีอยู่ในโลกนี้ ในเมืองใหญ่ๆที่มีพลเมืองมากเช่นกาลกัตตานั้น การใช้แรงคนลากล้อเลื่อนแทนวัวและควายเป็นไปอย่างหนักหน่วงสุดจะพรรณนาได้ คนพวกนี้ผิวดำผอมเกร็ง มีแต่ผ้าเตี่ยวผืนเดียวพันกาย ถูกแดดในหน้าร้อนแผดเผาให้ดำมาเมื่อมมีเหงื่อโซมกายไปยันใหญ่ เคยได้ยินหลายคนพูดว่า พวกอินเดียที่นับถือศาสนาฮินดูนั้นถือ อหิงสา วงเล็บเปิดการไม่เบียดเบียนเช่นการไม่ฆ่าสัตว์เป็นต้นวงเล็บปิด อย่างเข้มงวด แต่เมื่อไปเห็นการใช้แรงสัตว์หรือแรงคนของพวกเขาแล้ว รู้สึกว่าพวกเขาเบียดเบียนสัตว์อยู่ทุกวัน อาจเป็นเพราะความยากจนนั่นเองทำให้พวกเขาคิดถึงแต่เงินรายได้ที่อาศัยสัตว์เป็นผู้ช่วยหา แล้วลืมความปราณีที่จะพึงให้แก่เพื่อนร่วมอาชีพเหล่านั้นเสียสิ้น พระศาสดาตรัสเทศนาเรื่องนี้เพราะทรงปรารภพรานเบ็ดคนหนึ่งชื่ออริยะ มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องพรานเบ็ดชื่ออริยะ วันหนึ่งพระศาสดาทอดพระเนตรเห็นอุปนิสัยแห่งโสดาปัตติมรรค ของนายพรานเบ็ดชื่ออริยะ จึงเสด็จไปบิณฑบาตในบ้านใกล้ประตูทิศอุดรแห่งเมืองสาวัตถี พรานเบ็ดเห็นพระศาสดาและภิกษุสงฆ์แล้วทิ้งคันเบ็ดยืนอยู่ พระศาสดาประทับยืนไม่ห่างจากพรานเบ็ดเท่าใดนัก ตรัสถามพระสาวกมีพระสารีบุตรเป็นต้นว่า เธอชื่ออะไรเธอชื่ออะไร พระสาวกเหล่านั้นทูลตอบว่า ข้าพระองค์ชื่อสารีบุตรข้าพระองค์ชื่อโมคคัลลานะเป็นต้น นายพรานเบ็ดได้ยินดังนั้นคิดว่า พระสมณโคดมตรัสถามชื่อของพระสาวกทุกองค์ อีกสักครู่ คงจะถามชื่อเรา พระพุทธองค์ทรงทราบความคิดของเขาจึงตรัสถามว่า อุบาสกท่านชื่ออะไร ชื่ออริยะพระเจ้าค่ะ ดูก่อนอุบาสก ผู้ที่ยังฆ่าสัตว์อยู่เช่นท่านจะชื่ออริยะหาได้ไหม ผู้ชื่ออริยะ ควรเป็นผู้ไม่เบียดเบียนดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่าณเตนะอริโยโหติเป็นอาทิมีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น เมื่อจบเทศนาในพรานเบ็ดชื่ออริยะได้บรรลุโสดาปัตติผล